สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ สวัสดียามเช้าเช้า ของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ได้นำบรรยากาศของเช้าวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม มาให้ แฟนๆนะครับ ได้รับชมถึงความสวยงามความเป็นธรรมชาติที่บนม่อนพระจันทร์ทรงกลดแห่งนี้ นี่คือบรรยากาศของเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ครับทุกๆคนนะฮะ อากาศหนาวเย็นทะเลหมอกสวยงาม เช้าวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ นี่โอ้ดีพี่ๆเขายืนชมทะเลหมอก สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาจากไหนกันครับเนี่ย มาจากไหนครับ มาจากไหนครับ ฮะ พังงา โอ้ยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดครับ ยินดีต้อนรับสู่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดนะครับ นี่คือทะเลหมอกความสวยงาม ของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ นี่ น้องมนเทียนนี่หวัดดีตอนเช้าครับหวัดดีตอนเช้าน้องมนเทียน นี่
อากาศดีมากครับผม
น้องมนเทียนนี่เขานอนสามคืน ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้คืนที่สองพรุ่งนี้อีกคืนหนึ่งนี่
อากาศดีมากครับผม ยินดีมาเที่ยวกันครับ
นี่เมื่อวานเมื่อเช้าเมื่อวานก็สวยเหมือนกัน
สวยๆทุกวันเลยครับผมอยู่
อ่าแต่วันนี้วันนี้ก็สวยทุกคนนี่นี่คือบรรยากาศของเช้าวันที่ ยี่สิบสาม นี่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะฮะนะฮะพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะฮะนี่คือบรรยากาศของเช้าวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี่อากาศหนาวเย็นทะเลหมอกสวยงามม่อนพระจันทร์ทรงกลดเนี่ยทุกคนมีทะเลหมอกแบบนี้ทุกวันนะนี่ ใครอยากจะ สัมผัสบรรยากาศทะเลหมอก ใครอยากจะ ปะทะ ความหนาวเย็นมาม่อนพระจันทร์ทรงกลดไม่ผิดหวังท่านก็จะได้เจอบรรยากาศแบบนี้ทุกวันเลยนี่นะครับนี่ นี่คือบรรยากาศยาม เช้าของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม วันนี้พระอาทิตย์ยังไม่ได้ขึ้นนะเนี่ยพระอาทิตย์ยังไม่ส่องแสงแต่ว่าถ่ายรอบเช้าเนี่ยมาให้กับแฟนๆได้ชมกันก่อนเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็จะถ่ายให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ ถ้าใครสนใจที่อยากจะมาพักผ่อน ชมทะเลหมอกปะทะไอหมอกแล้วก็ปะทะความหนาวเย็นอย่างนี้ก็เรียนเชิญได้ที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลดอำเภอเชียงดาวม่อนพระจันทร์ทรงกลดนี่อยู่ติดกับถ้ำเชียงดาวนะทุกคน โอบล้อมด้วยขุนเขาดอยเชียงดาวห่างจากตัวอำเภอเชียงดาวสี่กิโลเมตรนี่ขึ้นมาบนเขาห้าร้อยกว่าเมตรนี่ท่านจะได้สัมผัสและเจอบรรยากาศแบบนี้เลยนี่คือสวรรค์แห่งเมืองเชียงดาวนะครับ เห็นรอบเลยนะฮะนี่คือโอบล้อมด้วยขุนเขาดอยหลวงเชียงดาวโอบล้อมด้วยขุนเขาดอยนางนี่นี่ดอยนางนะครับแล้วก็ ดอยนางดอยหลวงเชียงดาวก็จะอยู่ตรงนี้ทุกๆคนนะฮะ นี่คือบรรยากาศ อบล้อมด้วยขุนเขาดอยเชียงดาวนี่นะฮะ ถ้าใครมาอยากจะสัมผัสธรรมชาติที่ใกล้ตัวเมืองโดยที่ไม่ต้องขึ้นเขาไปไกลเนี่ยก็เรียนเชิญได้ ที่ม่อนพระจันทร์ทรงกลด สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับทุกท่าน ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง เก้า หก เนี่ยอันนี้เป็นเบอร์ส่วนตัวเลยเป็นเบอร์ที่จะโทรมาสอบถามติดต่อห้องพักเนี่ยบ้านพักเนี่ยเรามีทั้งบริการทั้งบ้านพักและลานกางเต็นท์ โทรมาจะไวกว่านะฮะบางท่านก็ติดต่อมาทางเพจก็ได้อยู่นะครับทางเพจก็แต่ว่าการตอบอาจจะล่าช้าไปหน่อยนะครับแต่ถ้าต้องต้องการไวหรือว่าโทรมาจะแน่นอนชัดเจนกว่านะครับผมจะเป็นคนรับสายเองเลยนะฮะนี่ กับสำหรับวันนี้ก็คงจะได้นำบรรยากาศนะฮะความสวยงามของบนม่อนพระจันทร์ทรงกลดมาฝากแฟนๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน